จังหวัดปทุมธานี วัดโบสถ์สามโคก จัดพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระครูอเนกสารคุณ สดธรรมวโร พระอุปชา และอดีตเจ้าวาดวัดโบสถ์ทุกรูปปีที่ สิบเจ็ด ณ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดโบสถ์ วัดโบสถ์จัดพิธีบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศล ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระครูอเนกสารคุณ สดธรรมวโร พระอุปชา และอดีตเจ้าวาดวัดโบสถ์ทุกรูป มีพระพรหมวัชราจารย์ วัดราชบดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ฝ่ายธรรมยุตเจ้าวาดวัดโบสถ์ พร้อมด้วยนายพิพิชัย เจริญจิตทวีชัย นายคมสัญญาณวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายสรัญเกตทอง นายอำเภอสามโคก หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมาย ส่วนบรรยากาศภายในงาน ก่อนเริ่มพิธี ได้มีคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ทั้งใกล้และไกลต่างทยอยมาที่วัดโบสถ์ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน ต่อมาเมื่อเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ น เริ่มพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยคุณปฐมาเก่งเกียรติจิต เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ น พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ และเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ น ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนร้อยรูป นอกจากนี้ยังมีคณะศิษยานุศิษย์ได้นำอาหารคาวหวานก๋วยเตี๋ยวมาออกโรงทาน ให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานฟรีอีกด้วย สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี